เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราจะกลับมาเปิดกล่องสุ่มตำนานนะครับ limited Edition กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้มาเปิดกันในโทรศัพท์กันบ้างนะครับ หลังจากเห็น feedback มาว่า โอ้โห แต่ละคนเปิดกันเนี่ย คุ้มซะเหลือเกินนะครับ คุ้มกว่าผมเยอะเลยนะอะโอเค ผมก็มาแก้มือกันในโทรศัพท์บ้างนะครับ จัดไปนะครับ ในโทรศัพท์ก็จะเร็วนิดนึงนะครับ ไม่ได้นับเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ไปซื้อลัคกี้มีนาเหรอ <laughs> ซื้อลัคกี้มีนาไปสองชิ้น โอเค ไม่เป็นไร ซื้อกล่องอื่นไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ มีคนแนะนำอันนี้นะครับ เหลืออีกสี่สิบสอง โอ้โห ไม่น่าซื้อลัคกี้มีนาเลย <laughs> โอเค เก็บไว้แล้วกันเผื่อมีโปรโมชั่นอะไรอย่างอื่นมาให้ซื้อกันในโทรศัพท์นะครับ เจ็ดสิบห้า ชิ้นกดแป๊บเดียวแน่นอนนะครับในโทรศัพท์ เปิดทีละสิบนะครับ เฮ้ย best ห้า best special นะครับ คลาสปีพิเศษ สองใบมาติดติดเฮ้ย อาจารย์ เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่านะครับ World Best and World Legend นะครับ โอ้โห เอาล่ะ เปิดในโทรศัพท์ช่างเป็นอะไรที่ตระการตามากนะครับ เดี๋ยวขอคำนวณเงินก่อนนะครับ เงินที่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะ ได้เงินไปแล้ว สามร้อยยี่สิบสอง เอ็ม นะครับ อ้อหอย อ่ะ ลัคกี้มีนา ชิวๆเลยเมื่อกี้นะครับ ผมขอให้เป็นตำนานเถอะนะ อย่าเปิดมาได้ World Best เลยนะครับ Lucky New Legend ครับ ชิ้นเดียว ผมนี่บ้ายออีกนั่นไงว่าแล้วมันต้อง <laughs> มันต้องอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ มีคนเปิดกล่องหนึ่งเราก็ได้เลยนะ เฮ้ย ฟรีส โอ้โห ยี่สิบ เอ็ม นะครับ เอ้ย นี่คือ best สองร้อยนะครับ โอ้ โชคดีเหลือเกิน ดันไปได้นี้เยอะนะ ครั้งที่แล้วได้ไม่เยอะเท่านี้นะครับ เต็มเหรอ เต็มหรือค้าง ขายนักเตะเต็มนะครับ เคลียร์แป๊บนึง อ่ะ กลับมาเปิดกันต่อนะครับ โอ้โห ทีนี้การ์ดนี่ กระจัดกระจายกันไปหมดเลยนะครับ EC Best สามร้อย ครับ ต่อไปที่ EC Best สองร้อย แม่เห็นแล้วชื่นใจ World Legend and World Best นะครับ แต่ว่า ถ้าได้ World Best นี่คือแบบ งักเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปไปที่ Best Special กันบ้างนะครับ อ่ะ EC ร้อยก่อน ลืมไปนะครับ EC Best ร้อย ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีตัว สิบ เอ็ม ด้วย ต่อไป Best Special นะครับ สามสิบ คละปี แปด ใบรวดเลยครับ อื้อหือ ไม่มี ไม่มีแสงสีทองด้วยนะ โซแคมเบลครับ โทนี่โครส เมสซี่ เมสซี่ ปิเก้ ซานเชส โอ้โห อินซากี้ก็มา ต่อไปน่าจะ best สิบ best สิบ special นะครับ สามชิ้นเท่านั้น เต็มอีกแล้ว <laughs> เปิดได้สองชิ้นนะครับ อาราบากับลามอส โอเค อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มาเปิดในคอมต่อเลยแล้วกัน มันจะได้ กระหึ่มหน่อยนะครับ โห สิบสี่ ดับเบิลยู ซะงั้น มา อันนี้ขอแบบปีดีๆหน่อย ศูนย์หก ยู ไม่ก็ เออ ช่างมันเถอะ มัน <laughs> ปี ปีพวกนี้มันไม่ค่อยแพงนะครับ ศูนย์หก ยู แล้วกัน สิบ ดับเบิลยู ครับ อินเนสตาครับ ใบต่อไป นอยเออร์ สิบสี่ ที สิบห้า เอ็ม เลยเหรอ ถือว่าแพงอยู่นะครับ โอเค โอ้โห ใบสุดท้ายแล้วนะครับ มาเปิดในคอมเพื่อให้มันกระหึ่มมากๆที่สุดนะครับ มันไม่เป็น World Legend ไปเลยนะครับ แต่มันเป็น World Legend แล้วก็ World Best ดูว่าจะได้อะไรนะครับ ไม่ลีลาแล้วกัน นับสามนะครับ ขอ World Legend นับหนึ่งครับ นับสอง แล้วก็ นับสามครับ World Legend Carlos เฮ้ยถือว่าผมเปิดได้ดีนะโอ้โหมันครั้งนี้คุ้มแบบคุ้มสุดๆนะครับ ทีแรกว่าจะไม่มาเปิดต่อแล้วนะเห็นแบบเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าโอ้โหได้การ์ด World Legend การ์ด World Legend การ์ด World Best อย่างเงี้ยนะครับก็เลย จัดกันในโทรศัพท์อีกรอบนะครับ โอ้ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย คือไม่ต้องคิดอะไรมากครั้งนี้คุ้มแน่นอนนะครับเปิดได้ World Legend ด้วย แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับเปิดได้ตัวดีๆอย่างนี้ก็จะมาแนะนำ ถึงนักเตะตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบที่สุดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับโรเบโต Carlos ดูบอลครั้งแรกบราซิลเจอกับทีมชาติอะไรสักทีมชาติเนี่ย โอ้โหสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ เป็นลูกที่ยิงไกลนะไซส์ก้อย ไกลมากๆนะครับ โค้งเสียบเสาเข้าไปเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ตื่นตะลึงกับนักเตะคนนี้มากนะครับ แล้วในเกมก็ไม่พลาดที่จะซื้อมาใช้นะครับ สำหรับที่เด่นๆของตัวนี้ในเกมนะครับเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงจัดมากนะครับแล้วยิ่งสรีระที่ตัวเล็กแล้วด้วยนี่มันพลิ้วมันโอ้โหเลี้ยงบอล สุดติ่งนะครับบังคับง่าย เรียกได้ว่าลูกบนพื้นเนี่ยเก็บกินหมดนะครับข้อเสียก็อย่างที่รู้กันคือลูกกลางอากาศแต่ก็คือรู้กันอยู่แล้วก็คงไม่เอาไปแย่งโหม่งนะครับถ้าจะแย่งโหม่งก็เปลี่ยนไปบังคับตัวอื่นเข้าไปแย่งโหม่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูดบอลได้ดีมากในลูกบนพื้นนะมันไม่ยอมให้เลี้ยงผ่านนะมันดูดบอลติดเท้าแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับหลายคนจะเอามาเทียบกับเบรเม่ ตัวไหนเจ๋งกว่าหลายคนก็บอกว่าเบรเม่มันเจ๋งกว่าเพราะว่ามันตัวสูงนะครับแต่ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันแล้วแต่สไตล์คนที่ชอบเล่นจริงนะอย่าง อย่างผมชอบสไตล์ Carlos มากๆเนี่ยเล่นแล้วมันสนุกนะครับเล่นแล้วมันมีความสุขนะ เติมไป เปิดก็ได้จ่ายก็ดีเลี้ยงเข้าไปยิงหลุด อะไรอย่างนี้นะครับ เล่นแล้วมันแฮปปี้กว่าอันนี้ ก็แนะนำว่าชอบสไตล์ไหนก็เลือกนักเตะ สไตล์นั้นมาใช้นะครับไม่ต้อง <laughs> คือจริงๆไม่ต้องไปฟังพวกที่แนะนำมากก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวที่มันเร็วจี๊ดๆอย่างเงี้ย มันสามารถวิ่งไปดักนะครับไม่ให้เขาเปิด เข้ามาโหม่งโง่ๆอะไรเงี้ยนะ บางทีที่ เซนเตอร์แบ็กเรา หลุดตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับ Carlos ก็จะหุบเข้ามาช่วยวิ่งแซงมาแย่งบอลก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ หนึ่งก็คือใช้นักเตะสไตล์ที่เราชอบนะครับแล้วก็เล่นตามสไตล์ของมันแค่นั้นแหละ นะครับก็ ภาพรวมในทีมของเราก็จะมันมันก็จะกลบข้อเสียไปได้นะครับแล้วเราก็เล่นสนุกด้วยโอเค เช่นเคยนะครับ ไอเทมน่าสนใจส่งเข้ามาให้เปิดกันได้นะสำหรับนี้ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ